สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกๆท่านเลยนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กนักเรียนอนุบาลสามทับสองที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ให้เด็กๆไปหยิบหนังสือเล่มเดิมขึ้นมานะคะ แบบฝึกหัดของเราในวันนี้จะเป็นหน้าที่ เจ็ดสิบแปด แล้วก็ เจ็ดสิบเก้า นะคะ ให้เด็กๆเปิดไปเลยนะคะ เปิดมาแล้วนะคะ ก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการนับลดนะคะ ก็คือฉันมีบล็อกอยู่ เก้า ชิ้น แบ่งให้เธอไป สาม ชิ้นนะคะ ก็คือทีแรกเลยพลอาจจะมีบล็อกอยู่ เก้า ชิ้น แบ่งให้เพื่อนไป สาม ชิ้น แล้วพลก็จะเหลือบล็อกอยู่ หก ชิ้นนะคะ หาผลลบกันเลย ก็คือ เก้าลบสาม นะคะ จะเป็นแนวนอน อันนี้ก็ เก้าลบสาม เหมือนกันก็จะเป็นแนวตั้ง อันนี้ก็จะเป็นส่วนย่อยกับส่วนรวมนะคะ ก็คือ เก้าลบสาม เหลือ หก อันนี้ก็จะเติม หก ส่วนย่อยก็จะเติม หก นะคะ เติมหน้านี้เสร็จแล้วเด็กๆเปิดไปหน้าถัดไปเลยนะคะ หน้าถัดไปก็คือยุทธมีบล็อกนะคะ สีชมพูและสีฟ้านะคะ รวมกัน แปด ชิ้น ทีนี้เขามีบล็อกเนี่ยสีฟ้าอยู่ สอง ชิ้นนะคะ เด็กๆมาทำความเข้าใจการนับลดนะคะ ก็คือส่วนรวมมีทั้งหมดอยู่ เก้า ชิ้นนะคะ นับลดก็คือเอาออก สอง ชิ้น ก็จะเหลืออยู่ หก ชิ้นนะคะ ทีนี้มาหาผลลบกันเลย แปดลบสอง เท่ากับ หก นะคะ แปดลบสอง เท่ากับ หก ก็ลบแนวตั้งด้วยนะคะ แล้วก็เติมในส่วนย่อยแล้วก็ส่วนรวมด้วยนะคะ มาดูด้านล่างนะคะ หาผลลบโดยการนะคะ โดยการนับลดนะคะ โดยการนับลบก็คือ เจ็ดลบสอง เขามีนะคะ กรองสี่เหลี่ยมอยู่ทั้งหมด เจ็ด เจ็ดลบสอง เจ็ดลบสอง เหลือเท่าไหร่คะ เจ็ดลบสอง เหลือ ห้า แนวตั้งเหมือนกัน เจ็ดลบสอง ก็เท่ากับ ห้า นะคะ ข้อสอง ด้านล่างเลยนะคะ สิบลบสาม ทั้งหมดมีอยู่ สิบ นะคะ เอาออก สาม ก็เท่ากับ เจ็ด นะคะ สิบลบสาม ก็ เจ็ด เหมือนกันนะคะ เด็กๆทำสองหน้านี้เสร็จแล้วถ่ายรูปลงในไลน์กลุ่มให้คุณครูตรวจนะคะ สู้ๆนะคะ สวัสดีค่ะ